เวลาที่ควรเก็บผัก เอ่อ แต่ละชนิด เวลาที่เหมาะสมอีหลีก็คือ ช่วงเช้าค่ะ อันนี้ อันนี้จิ มื้อนี้สวยแล้ว เพราะว่าจริงจริงมื้อนี้ก็คือว่าไปส่งนมเพิ่งมา แต่ว่ามื้อเช้า มื้อเช้าส่งไป เก็บไปให้เจ้าหนึ่งที่เพิ่นสั่งโลหนึ่งนี่ก็คือว่าเราตื่นขึ้นมาเก็บตั้งแต่ตีห้ากว่า แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือว่า ช่วงเช้าก็เก็บได้ เพราะว่าถ้าช่วง ถ้ายามวันเลยเขาก็สิเฉาแม่นบ่ค่ะ คือเก็บช่วงเช้าเช้าหรือสายสายก็พอได้อยู่ สายสายสมมุติว่าแปดโมง ถ้าให้ดีคือหกโมงเจ็ดโมงอะ อันนี้คือแปดโมงเก้า เก้าโมงนี่ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเก็บเที่ยงเลยนี่เขาสิใบบ่งาม บ่ บ่สดชื่น มันสิเฉา มันสิดูบ่ บ่น่าซื้ออะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสลัดที่เราปลูกอยู่อีกแปลงหนึ่งเนี่ย เอ่อ ถ้าขายเป็นต้นสดเนาะค่ะ ถ้าขายเป็นต้นสดคือสลัดนี่ต้องเช้าหรือเย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่สลัดเขามียางอยู่ในตัว บ่ว่าสิเป็นสลัดอิหยังก็ตาม สลัดแบบใบหยิกหยิก สลัดคอส สลัดอิหยังก็ตาม ก็คือว่าเขาสิมี เขาสิมียางอยู่ในตัว เป็น เป็นตัวที่ป้องกันแมลงของเขา เพราะฉะนั้น คนที่ปลูกสลัดสิรู้ว่าสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคแมลงปานใด ก็อาจจะมีหนอนบ้าง แต่ว่าไอ้พวกแมลงพวกเพลี้ยพวกอิหยังนี่บ่ บ่ค่อยเจอปัญหาเนาะ แต่ว่าอย่างอัน อย่างอันนี้ยังเจอปัญหาว่ามีเพลี้ยจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดแบบอินทรีย์ แต่ว่าถ้าปรุงดินดีก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยเจอปัญหาปานใด เอ่อ อ่า เอาเว้าต่อเรื่องสลัดก็คือว่า ต้องเก็บเช้ารึแลงเท่านั้น เพราะว่าถ้าเก็บยามวันแดดจัดจัดเลยนี่บ่ได้เลย เพราะว่าแฮ่งอายุที่เขาเกิน อายุสลัดนี่อายุประมาณสลัดทั่วไปคือสี่สิบห้ามื้อ ถ้าเกินนั้นแล้วถ้าอากาศมันเริ่ม บ่ บ่หนาวแล้วจั่งซี้นะคะ อากาศบ่เย็นแล้ว ก็คือต้อง เก็บแต่เช้าเลย เพื่อบ่ให้ยางเขาออกมา ถ้ายางออกมาคือรสชาติของสลัดน่ะจะขมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อสลัดบางคนก็สิเจอว่า เอ๊ะ เป็นหยังซื้อสลัดแล้วเป็นหยังมันคือขมจั่งซี้นะ จริงจริงคือ คือมันเกี่ยวกับการเก็บแล้วก็อายุของสลัดนำเนาะ แฮ่ง แฮ่งถ้าอายุเกินเนี่ยแฮ่งคือขมเลย จั่งซี้นะคะ แต่ว่าเคยเจออยู่ว่าถ้าอากาศมันเย็นกลับคืนมาอากาศประมาณสิบกว่าองศานี่ ขนาด อายุเกินสี่สิบห้ามื้อบางเทื่อมันก็ยัง หรือเอาไปแช่ตู้เย็นจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็ยัง แต่ว่าเน้น เน้นการเก็บก็คือว่าเก็บแล้วคือก็ต้องเก็บยามมื้อเช้า ถ้าสลัดนะ อันนี้ก็สิเก็บตะกร้าเห็นบ่ค่ะ มันสิเหลือจั่งซี้เนาะ เก็บ เก็บใบล่างบ่ค่ะ อันนี้พี่ก๊อฟเก็บมารอบที่สี่แล้ว ขายมาสี่รอบแล้วค่ะ คืออายุของเขาอายุที่พอเก็บได้ก็คือประมาณ ประมาณสองเดือน อายุประมาณสองเดือนใบใบมันสิเต็ม แต่อันนี้ด้วยความที่เราเก็บมาเนี่ย นี่คือรอบที่สี่แล้ว ค่ะ มันก็สิเป็นจั่งซี้เห็นบ่คะ เห็นเห็นร่องรอย <laughs> ร่องรอยมันสิอยู่ที่ที่เก็บใบล่าง เก็บใบล่างแล้วทีนี้เราก็ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็รดน้ำหมักให้เขาเรื่อยเรื่อยแล้วเขาก็สิแตก แตกยอดออกมาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ เก็บใบล่างแล้วก็เหลือไว้ให้เขาเลี้ยงต่อไป เหลือยอดจั่งซี้นะ จั่งซี้ อันนี้ที่ อันนี้มื้อเช้าเก็บแล้ว เก็บใบล่าง คะน้าคือกันค่ะ คะน้าก็คือตัดช่วงที่เขาสดสด ตัดได้บางบางบางเทื่อไทบ้านเพิ่นอาจสิอยู่ไกลเพิ่นก็สิเตรียมไว้ตั้งแต่ยามมื้อแลงจั่งซี้นะ แต่แปลงเราก็คือเราสิตัดยามมื้อเช้า ก็ตัดจริงจริงคะน้านี่ถ้าเป็นถ้าปลูกกินเองนี่ก็คือว่าตัด เดี๋ยวอาจสิพาไปเบิ่งเนาะ ตัดเป็นต้นแล้วมันสิแตกเนาะแหนง มันสิแตกแหนงให้เราได้กินอีกจั่งซี้น่ะค่ะ ถ้าเราคนพื้นที่บ่หลาย ค่ะ การตัดคะน้านี่จริงจริงที่จริงมันมันมีหลายรูปแบบ เอ่อ สิตัดไปเลยแล้วก็ถอนต้นถิ้มเลยก็ได้ แต่ว่าจริงจริงก็คือว่าการเก็บเพื่อให้มันได้สดใหม่ก็คือว่าต้องเก็บยามมื้อเช้าก่อนเที่ยง เวลาก็ตัดเขาก็สิตัดใช้มีดตัดจั่งซี้เลยเนาะ ใช้มีดตัดจั่งซี้เลยเห็นบ่คะ ก้านก้านมันสิใหญ่ก็สิเลือกเอา อันที่เหลือเราก็สิเอาไปให้ไก่จั่งซี้นะ บัดนี้ถ้าเป็นคนเมืองเพิ่นตัดตรงนี้เพิ่นเพิ่นสิเหลือตอไว้พอสมควร ว่าตัดจั่งซี้เนาะ ตัดจั่งซี้เนาะ ก็สิเหลือ เหลือใบมันนิดหน่อย แต่ว่าใบข้างล่างนี่ เก็บไปให้ไก่ได้ เก็บไปให้สัตว์เลี้ยงเราได้ พวกวัวควายหรือว่าไก่ อย่างอย่างอยู่นี่เลี้ยงไก่คือว่าสิเก็บไปให้ไก่ แล้วก็เหลือใบเลี้ยงไว้นิดหนึ่ง แล้วก็เขาสิแตก เดี๋ยวเขาสิแตกหน่อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหม้องแตกหน่อ ซึ่งอันนั้นมันเป็นคะน้าพันดอก เดี๋ยวมาเบิ่งแปลงนี้นะคะ มันจะแตกออกเป็นหลาย หลายแขนงเลยนี่นี่มาเบิ่ง นี่เช่าเป็นคะน้าพันดอก เขาเอิ้นคะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกงก็คือว่าก้านเขาจะอวบตอนที่ตอนที่เขายังบ่ทันขึ้นดอกยาวยาวอะค่ะ เขาจะเป็น อันนี้คือ คือกอบตัดไปแล้ว ที่กอบตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รอบหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็แตกยอดใหม่เห็นบ่คะ แต่จริงจริงคะน้าคะน้าฮ่องกงเขาจะให้ดอกช่อดอกประมาณส่ำนี้แล้วเขาสิตัดไปผัด แต่รุ่นนี้ก็คือว่าเราทดลองเก็บ เก็บเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าเขาออกดอกเร็วแล้วเราก็เก็บ อันนี้เห็นบ่ค่ะ อันนี้เราตัดไว้ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว มันก็แตกออกมาเป็น <laughs> เป็นอีกสองก้านก็ยังตัดได้อีก คือคนเมืองจริงๆแบบว่า เขาก็กินแขนง เนี่ย อันเนี้ยเห็นบ่ตัดไปแล้วเดะ เห็นรอยมันตัด เนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ย ถ้าเป็นคนเมืองที่เขาแบบว่ามีพื้นที่น้อยอะ เขาจะตัดไปรอบหนึ่งเนี่ยคือกัน เนี่ย เห็นว่าแตกออกเป็นสอง ก้านมันก็สามารถตัดไป ไปกินได้ เอาไปผัดได้ เออ คะน้าเขาก็บอกว่าตัดได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าอายุอาจสิบ่เท่าเคลปานใดค่ะ แต่ว่าเท่าที่เบิ่งเขาเจ้าบอกว่า ถ้าเราตัด ตัดแต่ง ตัดแต่งคือบอกว่าหั้นเนาะ แล้วทีนี้ก็ใส่ปุ๋ยหมัก แล้วก็รดน้ำหมัก ให้ปุ๋ยให้น้ำเขาไปเรื่อยเรื่อยก็ยังกินได้ตลอด ว่าซั้น เท่า เท่าที่ แต่ว่าเจ้าของยังบ่ทันทดลอง เจ้าของเคยลองอยู่ประมาณ อันนี้คือรุ่น รุ่นที่สอง รุ่นที่สองที่เก็บ เก็บไปกิน หว่างอาทิตย์ก่อนนี่ก็เก็บให้คนที่เพิ่นมาเยี่ยมแปลงจั่งซี้ค่ะ มันสิค่อยค่อยขึ้นเห็นบ่คะ อันนี้ก็ตัด เนี่ย อันนี้รู้สึกจะรอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ รอบที่สามนะ รอบที่สาม มันมีบางก้านที่ขึ้นเป็นรอบที่สาม เพราะว่ารอบที่สองมันจะขึ้นยาวกว่า มันจะขึ้นสมบูรณ์กว่านี้ อันนี้เข้าใจว่าเป็นรอบที่สามแล้วค่ะนี่ ตัวนี้ เห็นบ่คะ มันจะเห็นร่องรอยการนี่อยู่ มันจะขึ้นเห็นบ่แขนง มันจะแตกออกเป็นอีกสามกิ่ง เนี่ย จริงๆตัดขายก็ได้ แต่ว่ามัน มันก็สิบ่งามเท่า ถ้าส่วนใหญ่พี่น้องที่ตัดขายเพิ่นก็สิตัดขายรอบเดียว เพราะว่าไอ้ตัวก้าน ก้านตัวข้างบนนี่มันสิตัด แต่ว่าถ้าเป็นอย่างผักกาดกวางตุ้งที่กวางตุ้งดอกเพิ่นก็ตัดหลายรอบคือกันเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าปลูกเที่ยวเดียวแล้วก็ตัดก็ประมาณสามรอบค่ะ เพราะว่าหลังจากสามรอบไปนี่มันสิ มันสิเริ่มแคะแกน มันสิ มันสิบ่ค่อยอวบปานใด ถ้าเอาไปขายคือมันก็สิบ่ได้ขายปานใด แต่ว่าถ้าเอาไว้กินเองนี่โอเคค่ะ เดี๋ยวๆๆน้ำร้อน มีต้องล้างสองครั้งนะจ๊ะ น้ำต้องเป็นน้ำที่เย็นๆ <laughs> น้ำล้าง ล้างสองน้ำค่ะ ต้องล้างสองน้ำนะจ๊ะ หลังจากเก็บมานะคะ เราก็เอามาล้างน้ำสองน้ำจ้ะ จริงเขาก็บ่ได้สกปรกหยังเพียงแต่ว่าบางเทื่อของเรามันยัง เอ่อ เริ่มเพลี้ยเนาะ มันก็ต้องเริ่มเพลี้ยล้างอิหยังออก เศษต่างต่างที่มันบ่สะอาด น้ำที่สองก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นก็สิไปล้าง เอามาสั่น สั่นไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ เป็นแบบนี้นะคะ ปกติเราสิเฮ็ดแบบนี้ ซันสะเด็ดน้ำแล้ว ถ้าเกิดว่าเราสิใส่ เราใส่ถุงให้ลูกค้าแบบนี้ อย่างอันนี้เพิ่นสั่งโลหนึ่งผู้นี้ อันนี้เก็บมื้อเช้า เราก็สิใส่สามชนิดอยู่ในถุงเดียวกัน แล้วถ้าเกิดลูกค้า ลูกค้าเก็บได้โดนก็คือว่าไปสะเด็ดน้ำให้แห้ง สะเด็ดน้ำแห้งแล้วทีนี้ใส่ ใส่กระดาษพัน วิธีการเก็บรักษาให้มันโดนน่ะค่ะ จริงจริงผักอินทรีย์เราก็คือว่าเก็บได้โดนอยู่แล้ว เอ่อ เก็บ เอ่อ ผักอินทรีย์เราเก็บมันสิบ่ค่อยเปื่อยบ่ค่อยเน่าคือผักที่ใช้สารเคมีเร่งเนาะ เอ่อ แต่ว่าถ้าอยากให้มันได้โดนอีกก็คือว่าสะเด็ดน้ำแล้วก็คือเอาเฮ็ดเป็นกำกำจั่งซี้ค่ะ หลังจากถ้ามันสะเด็ดน้ำสมมุติว่าสะเด็ดน้ำแล้วเฮ็ดเป็นกำกำแล้วก็มีกระดาษห่อ กระดาษพันแล้วก็เก็บไว้ในช่องผัก เขาสิเก็บได้โดนเขาจะแห้งไปเลย แล้วยามเราสิเอามาใส่ปั่นใส่ผัด เฮ็ดสลัดก็คือค่อยเอาออกมาทีละกำ ก็สิเก็บได้โดนค่ะ แต่ว่าเวลาเราส่งให้ลูกค้าเพื่อรักษาความสดใหม่ก็คือว่ามันสิเป็นถุงแบบนี้ ถุงที่แบบมีที่ระบายอากาศ เพราะว่าเราเวลาล้างแล้วคือต้องให้มันสะเด็ดน้ำพอสมควรบ่ให้น้ำมันแช่ขังอยู่หม้องนี้ แล้วต้องเป็นถุงที่เขาเอิ้นว่าถุงที่มันเจาะรูระบายอากาศได้ มัน มันสิบ่อบบ่อ้าวจั่งซี้น่ะค่ะ เก็บได้โดน ก็จะ จะยังมีคงความสด ถึงมือลูกค้าก็คือยังสดดีค่ะ